ส่วนหานอู่ที่ยังไม่ส่างเมาก็ควบม้าเซไปเซมา มีบางครั้งที่เขาเกือบจะควบม้าไปชนต้นไม้ใหญ่ ฉินฟงหันกลับไปมองก็หมดความอดทน ดังนั้นเขาจึงยอมหยุดม้าแล้วควบไปดักหน้าหานอู่เพื่อให้เขาหยุด ข้าจะรีบไปท่านมาขวางข้าไว้ทำไม หานอู่โวยวาย ท่านเมาไม้ควบม้าโซเซแบบนี้ เมื่อไรจะถึงให้ข้าไปก่อน ยังอาจช่วยว่าที่ฮูหยินของท่านทันนะ ฉินฟงกล่าว ก็ข้าอยากรีบไปช่วยองค์หญิงนี่ หานอู่กล่าวเสียงเศร้า งั้นเอาอย่างนี้ ฉินฟงเดินไปเป่าใบไม้เรียกลูกน้องชายคนหนึ่งให้มาพบ แล้วให้เขานำรถม้ามารับหานอู่ จากนั้นตัวเองก็รีบควบม้าล่วงหน้าไปก่อน ลูกน้องฉินฟงคอยควบคุมรถม้าให้ ในขณะที่หานอู่ก็เดินเข้าไปนอนในรถม้าแต่โดยดี เพราะกลัวตนไปไม่ถึงแคว้นเยี่ย ณ วัดหลินพ่านแห่งแคว้นเยี่ย ขอบคุณท่านไต้ซือ พวกท่านช่างมีความเมตตายิ่งนัก องค์หญิงทรงซึ้งพระทัย ตามสบายนะประสบ ขาดเหลืออะไรสามารถบอกป้าเสี่ยวหมิงได้เลย อาตมาขอตัวไปสวดมนต์ก่อนนะ ไต้ซือกล่าว องค์หญิงทรงไหว้ท่านไต้ซือ แล้วเดินไปหาป้าเสี่ยวหมิงที่กำลังยกอาหารในครัว เพื่อเตรียมนำไปแจกที่โรงทาน ท่านนำอาหารเหล่านี้ไปที่ไหนงั้นหรือ องค์หญิงตรัสถาม นำไปโรงทานเพื่อแจกผู้ยากไร้ไง ป้าเสี่ยวหมิงไม่ทราบว่าผู้หญิงตรงหน้าเป็นถึงองค์หญิงต่างแคว้น ท่านทำแล้วได้อะไร องค์หญิงทรงอยากรู้ มันไม่ได้อะไรเป็นสิ่งของตอบแทนหรอก แต่เมื่อบริจาคข้าวของให้คนยากคนจนแล้ว ข้าก็จะรู้สึกอิ่มเอิบใจและสบายใจ และที่สำคัญ ผู้ยากไร้ที่ได้รับอาหารจากข้าก็จะได้ประทังความหิวโหยได้ มันเป็นการทำอะไรเพื่อคนยากไร้ที่อยู่ในแคว้นเยี่ย ป้าเสี่ยวหมิงพูดยิ้มยิ้ม ข้าอยากทำบ้าง ให้ข้าไปช่วยท่านแจกนะ องค์หญิงทรงสนพระทัย งั้นตามมาสิ ป้ายอมให้องค์หญิงทรงช่วยยกหม้ออาหารไปที่โรงทาน พอแจกอาหารจนหมด องค์หญิงก็ทรงติดตามป้าเสี่ยวหมิงไปแจกเมล็ดพันธุ์ให้กับชาวบ้าน เพื่อนำไปเพาะปลูกในไร่สวนของพวกเขา องค์หญิงทรงไปช่วยแจกเมล็ด ระหว่างที่แจกพระองค์ก็จะได้รับคำขอบคุณจากชาวบ้าน ทำให้พระองค์ทรงมีความสุขอย่างประหลาด ทรงคิดในพระทัยว่า ทำแล้วสบายจริงๆ ข้าอยากทำแบบนี้กับปวงชนแคว้นลู่บ้าง องค์หญิงทรงติดตามป้าเสี่ยวหมิงไปทุกที่ ทำให้ทั้งสองคุ้นเคยกันจนกระทั่งตกเย็นวันหนึ่ง ป้าเสี่ยวหมิงกลับมาจากตลาดก็รีบเดินมุ่งหน้าไปหาองค์หญิงทันที ถวายบังคมเพคะองค์หญิง ป้าเสี่ยวหมิงกล่าวแสดงความเคารพ ท่านรู้ได้ยังไง องค์หญิงทรงตกพระทัย มีประกาศจับตัวองค์หญิงไปทั่วตลาดเพคะ ป้าบอกตามตรง อีกไม่นานหรอกนะ รอให้คนสนิทของข้าหายจากอาการป่วยเสียก่อน ข้าจะไปจากวัดทันที จะไม่ยอมทำให้พวกท่านเดือดร้อนเด็ดขาด องค์หญิงตรัส งั้นหม่อมฉันขอมอบกำไลทองนี้ให้พระองค์ทรงเก็บไว้เป็นที่ระลึก ป้าส่งกำไลทองให้ มันมีค่ามากเลยนะ องค์หญิงทรงไม่กล้ารับ พระองค์ทรงรังเกียจของของหม่อมฉันหรือเพคะ ป้ากล่าวอย่างน้อยใจ เปล่า ข้ายอมรับก็ได้ องค์หญิงทรงสวมกำไลใส่ข้อมือข้างขวา ป้ายิ้มให้แล้วก็เดินไปกวาดลานวัดต่อ เหตุการณ์ในวัดสงบโดยดีจนกระทั่งถึงกลางดึก องค์หญิงทรงบรรทมอยู่ภายในห้อง สักพักก็ได้ยินเสียงกองทัพทหารบุกเข้ามาในวัด พร้อมกับประกาศเสียงดังว่า องค์หญิงพะยะค่ะ ยอมไปกับพวกเราเถิด ไม่เช่นนั้นพวกเราจะเผาวัดนี้ให้พระองค์ทรงทอดพระเนตร สักพักทหารก็นับ หนึ่ง สอง สาม องค์หญิงทรงห่วงผู้บริสุทธิ์ตาดำๆ ดังนั้นพระองค์จึงเสด็จเดินออกไปที่ลานวัด พร้อมกับเผชิญหน้ากับทหารแคว้นเยี่ยอย่างไม่เกรงกลัว ทหารแคว้นเยี่ยเข้าจับกุมตัวองค์หญิงและพรรคพวก ยอมไม่ทำร้ายคนในวัด มีทหารนายหนึ่งเดินเข้าไปมัดข้อพระหัตถ์แล้วรีบพาพระองค์เข้าไปในรถม้ามุ่งหน้าเข้าวัง เพื่อเตรียมเข้าพิธีแลกวิญญาณ